สวัสดีครับผม สวัสดีทุกท่านนะครับ มาพบกับผมเช่นเคยนะครับ อีสานพาเลาะพากินพาเที่ยวนะครับ มื้อนี้ก็สิพามากินก๋วยเตี๋ยวนะครับ รอบเที่ยงนำกันแซ่บๆ นะครับผม นี่นะครับ เป็นเส้นเล็กพิเศษนะครับ 80 บาทนะครับผม นี่นะครับ นี่ม้วนคำใหญ่ๆ โตๆ กันไปเลยนะครับ ต้อนรับลมหนาวแล้วก็ฝนตกโปรยปรายนะครับ นี่นะครับ จัดเข้าไปครับ เป็นมื้อที่สองของอากาศหนาวอากาศเย็นนะครับ มีลมกระโชกแรงแล้วก็บวกกับฝนตกนะครับผม นะครับ ทุกท่านก็อากาศเปลี่ยนแปลงก็รักษาสุขภาพนำนะครับ เป็นห่วงนะครับ นี่นะครับ โหระพาก็จัดไปคำใหญ่ๆ โตๆ นะครับ เดี๋ยวจัดกะปิกับพริกจี่ก่อนนะครับ ครับ มีพริกแดง พริกเขียวนะครับ มื้อนี้นะครับ ซดน้ำตามนะครับ กินก๋วยเตี๋ยวท่าลมหนาวนะครับ นะครับ ลูกชิ้นจัดเข้าไป ฝนตกนะครับ ปลอกปอกแปกมานะครับ ฝนรินนะครับ นี่นะครับ คำใหญ่ๆ จังซี้เลยนะครับผม ม้วนเข้าไปครับ นี่จัดเข้าไป เส้นเล็กเนื้อเปื่อยนะครับ ครับ มื้อนี้มีเอ็นแก้ว มีเนื้อน่องลายนะครับ ครับ พริกจี่จัดไปนะครับ สองเมล็ดนะครับ พริกแดง พริกเขียวนะครับ มื้อนี้เพิ่นจี่สองพริกนะครับ มื้อนี้ นี่นะครับ สามเลยนะครับ <laughs> สามเมล็ดนะครับ นี่นะครับ กะหล่ำก็จัดเข้าไปนะครับ โหระพาตามนะครับผม โหระพานะครับ จัดไปยอดใหญ่ๆ นะครับ ม้วนเข้าไป ผักสลัดตามเข้าไปนะครับผม นี่นะครับ ผักสลัดตามเข้าไปนะครับ กินใส่กับอากาศหนาวนะครับ อากาศเย็นนะครับ เสียงลม ลมแฮงนะครับ มื้อนี้นะครับ นะครับ อากาศมืดครึ้มสลัวสลัวนะครับ มื้อนี้นะครับ ลมแรงนะครับผม นี่นะครับ ก็สิมีพริกจี่อยู่ในถ้วยก๋วยเตี๋ยวนำครับ ที่ว่า EP แรกนะครับ โรยหน้าตอนปรุงนะครับ นี่นะครับ ซดน้ำตามนะครับผม น้ำก๋วยเตี๋ยวมาร้อนๆ นะครับ เจอปะทะอากาศเย็นแบบแป๊บเดียวนะครับ เย็นนะครับ บ่ต้องเป่าเลยนะครับ ครับ ผักกับผักแกล้มเฮานะครับ ล้นจานเลยนะครับ นี่ครับ โหระพาตามเข้าไปนะครับ นี่นะครับ เนื้อเปื่อยชิ้นใหญ่ๆ นะครับผม ตามด้วยพริกที่เฮาโรยเข้าไปนำนะครับ นี่นะครับ คีบคำใหญ่ๆ โตๆ กันเลยนะครับ จั่งสะใจดีนะครับ นี่นะครับ นะครับ พร้อมพริกจี่พร้อมนะครับ นี่จวดเข้าไปครับ ดันเข้าไปครับ เส้นเหนียวนุ่มนะครับผม นี่นะครับ กินได้ตลอดครับก๋วยเตี๋ยวนะครับผม อากาศเย็นๆ จั่งซี้แฮ่งเหมาะกันนะครับผม มีพริกด้านนอกพร้อมนะครับ เขียวกับแดงจัดเข้าไปนะครับ คู่กันเลยครับ สองเมล็ดนะครับ จิ้มกะปิ ผักสลัดตามนะครับ นี่นะครับ ผักสลัดตามเข้าไปนะครับ ม้วนเข้าไป นี่นะครับ บ่พอม้วนตามเข้าไปอีกนะครับ ซดน้ำตามนะครับผม บรรยากาศดีครับมื้อนี้ บ่ฮ้อนบ่อ้าวนะครับ แต่ว่าหนาวนะครับ ใส่เสื้อ ผมก็ถอดเสื้อคลุมออกนะครับ <laughs> นี่นะครับ โหระพาตามเข้าไปนะครับ โหระพากะหล่ำนะครับ มาแซ่บๆ นำกันเด้อครับ ทุกท่านนะครับผม นะครับ กินก๋วยเตี๋ยวเที่ยงนำกันแซ่บๆ นะครับผม นะครับ ซดเข้าไปนะครับ ซดน้ำนะครับ น้ำก็เซาฮ้อนแล้วล่ะ เจออากาศเย็นนะครับ นี่นะครับ ผักสลัดตามเข้าไปนะครับ ยอด มีแต่ยอดงามๆ ยอดใหญ่ๆ นะครับผม ยอดงามๆ ใหญ่ๆ เลยนะครับ โหระพาก็สิมีแต่ยอดใหญ่ๆ อวบๆ นะครับ นะครับ กะหล่ำก็ชิ้นใหญ่ๆ โตๆ นะครับผม นะครับ พริกตามเข้าไปนะครับผม นี่พริกจี่นะครับ พริกจี่นะครับ ซดน้ำตามนะครับ มากินก๋วยเตี๋ยวเที่ยงนำกันแซ่บๆ เด้อนะครับ ทุกท่านนะครับ เพื่อนๆ พี่ๆ นะครับ แล้วก็ FC นะครับผม นะครับ กินข้าวกินน้ำนำกันนะครับผม นะครับ บรรยากาศกะให้นะครับมื้อนี้นะครับ กินของร้อน กินก๋วยเตี๋ยวแซ่บๆ นะครับ ครับผม มาแซ่บๆ นำกันเด้อนะครับ ทุกท่านนะครับผม ขอขอบคุณครับ สวัสดีครับ